เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ WalDAzZen นะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม Anime Defender นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะทำคลิปของ Anime Defender เท่าไหร่ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าอีเวนต์ใหม่ที่มันเข้ามาแม่ง ยากเกินนะครับ ก็โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่าแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวของ Crimson Demon Ninja นะครับ หรือก็คือเจ้าตัวเบนิมารุนะครับ จาก Slime นี่นะครับผม Tensura เนาะนี่นะครับ ตัวละครมันเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ บอกเลยว่า เบนิมารุเราเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ไม่ถือดาบแล้วนะ ดาบหายไปแล้วนะ แล้วก็มีปีกค้างคาวด้วยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะขายตัวนี้แล้วก็รีวิวตัวนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นไฮบริดนะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับผมค่าวางอยู่ที่ประมาณ 850 นะครับ ตัวนี้วางได้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ นี่เนาะ ก็ buff ก็แล้วแต่เลยครับว่าอยากได้ buff อะไรเนาะถ้าแนะนำก็น่าจะเป็นพวก คิพวก buff 0.8 0.1 0.2 อะไรเล่นได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่คุณเนาะ โอเคครับ ก็ขั้นแรกวาง 800 เอ้ยวาง damage 800 cooldown 4.7 เนาะก็อัพไปเลยครับปุ๊บ ต่อไป damage เพิ่มเป็น 2,000 นะครับ cooldown 5.6 แล้วก็ระยะ 26 นะครับ เราก็ได้เป็นท่า Mutilation Slam นะครับ เดี๋ยวดูการโจมตีธรรมดาก่อนนะครับว่าตียังไงเนาะขอปรับเป็นลาดไว้แล้วกันอ่ะ เนี่ยเป็นการฟันแบบเฉือนครั้งเดียวเนาะ นี่เห็นไหม ครั้งเดียวเลยนะครับ โอเคครับผมอัพเกรดขั้นต่อไปนะครับปุ๊บ วงก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ อ๋อแล้วเบนิมารุก็จะเปลี่ยนการโจมตีนะครับท่านี้คิดว่าน่าจะหลายฮิตอยู่นะ บอกไม่ถูกว่ากี่ฮิตแต่น่าจะหลายฮิตนะครับ ดูจากเลือดมอนที่มันแบบ ลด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 เรื่อยๆแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะหลายฮิตไม่น่าจะใช่ฮิตเดียวนะครับ โอเคครับขั้นต่อไปนะครับเราจะได้แค่ damage ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ cooldown ลดลงแล้วเพิ่มขึ้นเนาะ ผมจะ ไปแบบไวๆเลยนะครับถ้าต่อไปนี่ครับเราจะได้เป็น Flaming Barrier นะครับ ใช่ไหมอ่านผิดขออภัยนะ Flaming Barrier damage เพิ่มเป็น 4,000 นะครับ cooldown 6.5 และ 29 เนาะก็ตัวนี้ก็เวลแค่ 49 นะครับ ไม่ได้อัพเวลมันเยอะนะวิ skill สวยอยู่นะ ดู skill ครับ เป็นเหมือนแบบปล่อยควันทะลุออกมาแล้วค่อยระเบิดทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นติดไฟด้วยนะ บอกเลยนะครับว่าดีมากๆนะดูติดเผา เผากี่ stat ไม่รู้นะครับไม่มีอะไรบอกได้ว่าเผากี่ stat แต่ว่า3ป่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย ผมมองไม่ค่อยออกอ่ะ1 2ดู damage ที่มันเด้งนะ เดี๋ยวดู damage ที่มันเด้ง damage ไฟนะดูดีๆนะ เอาเฮ้ยมาตีตัวนั้นนะ ตีตัวนี้ดิโอเค1 2 3เหมือนจะ3ไหมผมไม่แน่ใจเนี่ยครับ ข้อมูลผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะโอเคขั้นต่อไปเนี่ยครับโดยเพิ่มเป็น 4,400 cooldown ลดลงมานิดนึงระยะเพิ่มมานิดเดียวนะครับกดไปแล้ว โอเคขั้นต่อไปนะครับ damage เพิ่มเป็น 6,000 cooldown เพิ่มเป็น 7.5 นะครับระยะเพิ่มมานิดนึงเนาะแล้วก็ได้ท่าเป็น Blue Flaming Tornado นะครับกดไปแล้วครับปึ๊บ วงการโจมตีเท่าเดิมเนาะแต่เปลี่ยนค่าการโจมตีเฉยๆนะครับแล้วก็ยังติดไฟอยู่เหมือนเดิมเนาะ นี่ฮะ ดู skill ฮะ นอกเป็นเหมือนพายุนะครับเป็นแบบพายุไฟนะครับ เป็นไฟสีฟ้านะเป็นพายุไฟสีฟ้านะครับ ตามอนิเมะท่านี้น่าจะเป็นท่าที่ ใช้ อันไหนเรียกว่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันจะมีอัปเกรดขั้นต่อไปนะมันจะดูออกนะว่ามันคือเบนิมารุจากสลามเนาะ อัปเกรดขั้นต่อไปได้เพิ่มเป็น 7,000 นะครับแล้วลงระยะเพิ่มขึ้นครับ โอเคขั้นต่อไปนะครับเราจะได้เป็นท่า Tornado Release นะครับ damage เพิ่มเป็น 8,000 cooldown ลงเหลือ 6.5 ระยะเพิ่มเป็น 35.9 ครับ ก็นิสัยของเจ้าตัวนี้เป็น range 2 Hunter 2นะครับมันก็เลยระยะมันเลยดูเยอะๆหน่อย ปึ๊บ วงเท่าเดิมไหม ฮะ วงเท่าเดิมเหรอแล้วมันเพิ่มอะไรอ่ะ แค่นี้เหรอ เพิ่มสายฟ้าตอนท้ายเปี้ยงลงมาเปี้ยงเดียวเลยอ่ะแค่นี้เลยเหรอ เดี๋ยวลองดูการโจมตีนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ เนี่ยมีพายุแล้วก็มีสายฟ้าลงมาอีกถึง แค่นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคขั้นต่อไปนะครับต้องเพิ่มมัน 9,000 เนาะ cooldown เท่าเดิมนะครับระยะเพิ่มขึ้น อ๋อกับเกรดเยอะอยู่นะ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ damage เพิ่มเป็น 11,000 นะครับ cooldown เพิ่มเป็น 7.9 ระยะเพิ่มมาเป็น 39.6 นะครับ แล้วก็ได้เป็นท่า A Demonic Ending นะครับกดไปเนาะ ปึ๊บ โอ้ โอ้เป็นวงเป็น Circle AOE ขนาดโอ้โหเชี่ยโคตรใหญ่ วงใหญ่มากครับ แต่เอฟเฟกต์มันไม่เท่าวงเนาะแต่วงมันใหญ่มาก โอ้ดีเลยนะเนี่ย โอ้ เชี่ยแบบวงแบบใหญ่มากเลยนะ โอเคครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปก็ damage เพิ่มเป็น 12,000 นะครับระยะ 20 นะครับ cooldown 7.5 เนาะปึ๊บ หมดแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตัว Crimson Demon Ninja หรือเจ้าตัวเบนิมารุเนี่ยบอกเลยเนี่ยว่ามันเป็น meta ดีๆตัวหนึ่งครับ นี่ครับบอกเลยว่าเป็น meta ดีๆตัวหนึ่งเลยนะครับเป็นไฮบริดด้วยนะตีแอร์นะครับแล้วก็วงการโจมตีค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะครับเป็น Full AOE ย่อมๆได้เลยนะเนี่ย ก็ แต่มีคนสงสัยระหว่างเจ้าตัวนี้นะครับกับเจ้าตัวนัตสึตัวนี้นะครับ ได้มีคนสงสัยนะครับว่าใครเก่งกว่ากันนะครับตัวละครโมเดลมันคล้ายๆกันเลยนะดูดิ คล้ายกันมากเลยนะ นะครับ สองตัวนี้นะครับ ถามว่าตัวไหนเก่งกว่าสำหรับผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมให้เจ้าตัว Crimson เนี่ยเก่งกว่าแต่ว่าเจ้าตัวของไอ้นัตสึเนี่ยมันวางได้4ตัวไง damage มันอาจจะรีดได้เยอะกว่าแต่เจ้าตัวนี้อาจจะเก็บมอนได้ดีกว่านะครับเพราะวงมันใหญ่มากนะครับ วงมันใหญ่สุดๆนะครับวงมันแบบดูดิ มันคือ Full AOE ย่อมๆอ่ะแต่นัตสึมันได้เรื่องจำนวนคนนะครับ แล้วก็ damage ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกัน น่าจะห่างกันไม่เยอะ อาจจะไม่เยอะนะผมคิดว่า เจ้าตัวนี้อาจจะ damage เยอะกว่าเพราะว่าตัวมันใหม่กว่านะครับ ตัวนัตสึอาจจะ damage น้อยกว่าแต่ข้อดีของนัตสึเลยคือวางได้4ตัวอันนี้มันวางได้3ตัวแต่ถ้า buff 0.1 ปุ๊บก็คือ ยังไงผมก็ให้เจ้าตัวนี้เก่งกว่าว่ะ มันภาษีมันดูดีกว่าระยะมันก็เยอะระยะเยอะแต่ cooldown อาจจะนาน damage ก็อาจจะหนัก ถ้าอัพเต็มถ้าเลเวลตันอาจจะหนัก วงก็ค่อนข้างใหญ่เก็บมอนดีนะสำหรับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมสำหรับเจ้าตัว เบนิมารุละเรียกเบนิมารุกันเรียกง่ายกว่าเยอะเรียกไอ Crimson Demon จามาเรียกยาก โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า ตัวเบนิมารุนะครับคิดเห็นกันยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับผมก็ตามนั้นครับตามที่บอกพูดไปเลยมันคือ meta ใหม่นะครับตัวมันก็ดีเนาะ ใครที่ไม่มีตัวแอร์ชนแอร์ดีๆไฮบริดดีๆเล่นก็ตัวนี้แหละหาไปเล่นกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมชอบคลิปนี้คลิปไหนควรจะกด subscribe ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม